ดอกน้อยๆ เฮ็ดจ้ะ มันคือแก่นอยู่ในสิ มันดอกน้อยก็บ่ใหญ่บ่น้อยเด้อค่ะ นี่ขนาดยังไม่บานนะคะ หล่อนยังอลังการ ว่ามันเห็ดเผิ้งหวานพี่น้อง โอ้ย ขาใหญ่ขาตันคัก สะออน เพิ่นออกบ่หลายค่ะ เพิ่นเป็นดอกใหญ่จังซี่ เพิ่นออกบ่หลายจ้ะ ถ้าเป็นดอกน้อยๆ นั่นจะออกหลายเป็นจุ่มๆ นี่จ้ะ ค่อยๆ หา เราเห็นเลยว่า โอ้ย หนีเราไม่พ้นหรอกจ้า โอ้โห ขา บ่ได้เอามีดมาเด้อจ้ะ เก็บเห็ดประเภทนี้ บ่ได้ใส่มีด โอ้ย อยู่ไกลบ้านเนาะ อันป่าเพิ่นก็บ่หก โอ้ ต้องใส่มีดบ่ ซ่อนบ่ ซ่อนไหมคะ ตัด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  ความอลังการของหล่อน อ๋อ งามคักงามแน่ โอ้ย หน้ากล้องเป็นหยังล่ะ คือมืดย้อนแสงติคะ โอ้ย ใส่แล้วคือจะงวกเห็นอยู่วังหัน เดี๋ยวหาพ้ออยู่ ลุกขึ้นบ่เห็น เออ นั่งก้มซอง ก้มโดนหลายว่าลุกขึ้นก็วิ่ง ผู้เฒ่าก็แนวนี้ล่ะจ้ะ โอ้โห ซ่อนกันอยู่นี่ ป๊าด สี่ ห้าดอก พี่น้องเอ๋ย ดูความอลังการของหล่อน โอ้ย งามงาม ทำภาพหน้าปกคือสิสวยเนาะ ป๊าด เงานี่แม่ โอ้โห สดสวยงดงาม มีอีกบ่ เดี๋ยวหาเบิ่งก่อนพี่น้อง เพิ่นคือใบไม้แห้งสีเพิ่นนี่ คือสีนี่เลยจ้ะหัว อ๋อ เห็นบ่นะ ยังดอกน้อยๆ อยู่ เฮาก็ยังบ่เห็นจ้ะ โอ้ เพราะฉะนั้นต้องค่อยย่างจ้ะ ย่างไปไวบ่ได้เหยียบคัก เพิ่นยังดอกน้อยๆ อยู่เนาะ นี่ โอ้ นั่งก็โอยลุกก็โอย เฮ็ดจังไดจังสิบ่โอย หาได้แต่นำป่าใกล้ๆบ้านนี่แหละจ้ะ ไกลบ้านไปบ่ได้ดอกย่านมันเป็นลมคาป่าอยู่ ใกล้บ้านยังสิมีผู้เดียวเห็นอยู่ข้างทาง <laughs> ดอกจังสิถืกแดดก็แนมบ่เห็นเลยจ้ะ เหยียบไปแล้วสองดอก <laughs> จักสิเฮ็ดจังใดบ่ให้เหยียบเพิ่นเนาะ เลี้ยวบ่เห็นนี่แล้ว คักอยู่ นี่หันสองดอก ยังดอกน้อยๆอยู่เอาอยู่วะ ย่านเหยียบ บ่เจ้าของเหยียบกับหมาเหยียบนี่แหละเพราะว่าหมามานำ นี่คือว่า ตอนนี้ไต่ใบไม้นี่ไปทีเดียวเห็น เดี๋ยวไปหุ่นกระดอกหนึ่ง ไปเก็บเล็กผสมหน่อยแหละป่า ใหญ่กว่าป่าแหลก แต่ว่าเห็ดออกหน่อยก็ป่าแหลกเลยจ้ะโอ้ยวิ่ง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  วิ่งวิ่ง ตายตายตาย วิ่ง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  ตาย จังใดบัดนี้ โอ้ เป็นลมในป่านี่แล้ว โอ้ เห็นดอกเดียวหน้ามาไก่ กลายเป็นสองดอก นั่นก็เห็นอีกสองดอกพี่น้องเอ๋ย โอ้ย เก็บ ป้าโล่งป้านี่เพิ่นก็ยุ่งเอาอยู่มิ่งมิ่งอยู่เด้อจ้ะพี่น้องหน้าเพิ่นเนาะ หน้านี่เพิ่น หน้ายุ่ง แล้วก็เป็นยุงที่ อันตรายนำจ้ะ ไปใส่กันนี้บ่พ้นอสม ยุงลายนะคะหน้านี้โปรดระมัดระวังค่ะ ให้คว่ำโอ่งไหที่ว่ามีน้ำขัง โอ่งน้ำกินน้ำใช้ก็ต้องปิดให้มิดชิด ไม่ให้ยุงเข้าไปไข่นะคะ เป็นไข้เลือดออกมาแล้วมันยากพี่น้อง ด้วยความปรารถนาดี จากอสมหาเห็ด <laughs> โอ้ยเนาะ พี่น้อง โอ้ย ลุกนั่งลุกนั่งก็เมื่อยแล้ว ไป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  บ่ได้หลายดอกคือป่านี่ มันเห็ดเพิ่น เห็ดในกะต่า ดอกใหญ่ค่ะ ออกบ่หลายแต่ว่าออกดอกใหญ่เนาะค่ะ